มาครับผมคู่แม่ลูกตัวต่อมาครับผม
ครับผม
เป็นไปเป็นมาจังไดครับ
แม่นี่ชื่อว่าแม่พลอยสวยครับ
ครับผม
อายุกะลูกแรกครับนี่ได้สามเดือน แม่ก็อายุ
อืม
สามปีก็กว่าครับ
ครับผม
ครับ
แม่เพื่อนเป็นสายใดครับ
แม่เพิ่นว่าเป็นลูกลูกแก้วเอ่อแก้วฟ้าครับเพิ่นว่าดอก
อ๋อ
แต่มันกับบ่มีใบมีหยังมากหรอกครับ
ครับ
แต่ผมนำเขาด้วยกันที่เห็นลำตัวเห็นตัวมันนะครับไม่ได้สนใจว่าจะเป็นลูกพ่อใดแม่ใด
ครับ อืม
ครับสายตานะครับ
ครับ
ครับ
ก็สีออกแบบโอ้สีผิวนี่ใสอองตองเลย
แม่นครับ
เลี่ยมตัวดีครับ
ครับ
โอ้เสี่ยโหน่งกันเลี้ยงควายเผือกดีกันเนาะ สีนี่ใสดีครับ
มักควายเผือกครับมักแต่ควายเผือก
ครับผม ก็สีออกทรงแบบว่าเลี่ยมตัวดีๆ
ครับ
สูงใหญ่เง่าล่ะครับ
ครับ
ตามสไตล์แก้วฟ้าพญาควายเผือก อ่างใหญ่ๆ
แม่นี่ก็สูงอยู่ร้อยสี่สิบสองอยู่ครับนี่
ครับผม บัดนี้ลูกนี่เป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกนี่เป็นลูกของกันมาจากฟาร์มเพื่อนครับ ติดมาติดทองมา
อ๋อ
ของผมหมอนำมาจากสิริปัญญาฟาร์มครับ
ครับผม
ครับ
กลับมาคลอดอยู่นี่บ่ครับ
มาขวดอยู่นี่ครับ
อ๋อ ลูกได้จากเดือนครับลูก
ลูกได้สามเดือนนี่แหละครับนี่
สามเดือนเนาะ
สามเดือนนิดๆครับ
โอ้เลี้ยมตัวดีลูกก็ได้
ครับแม่กับผสมนะครับมีล้อผ่านรอบ
ครับผม
ครับ
ใส่กับพ่อใดล่ะครับ
อันนี้ก็ใช้กับยอดรักไปแล้วครับนี่
ใส่ยอดรักโอ้
ครับ
พัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่อีหลีตัวนี้เสนู
ครับ ท้องต่อไปจังที่ใส่เพชรสารคามครับ
ครับผม คืออยู่ดอกครับเพราะว่ายอดรักกับ ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้ครับ
ครับ
ณวินาทีนี้ มาใส่กับแม่แบบว่า สายแก้วฟ้าครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆ แม่นว่าเพิ่นบ่สูงหลายแต่ว่าเพิ่นได้เรื่องอ้างเนาะเสนงเนาะ
แม่นครับเพิ่นอ่าง อ่างเงา ท่ายดีครับ
ครับ
หน้าสวยครับหน้าเขาจุดเด่นคือเขาเป็นควายหน้างามครับ
ครับผม
ครับหน้าเขาจะสวยมากเลยครับ
นา บ้านเขาเอื้อนนาทางดังคม
ครับ
จมูกเป็นสันเลย
ครับ อันนี้เอาลูก
เนี่ยครับเบิงเบิงเบิงเต้านมนี่ ว่าเป็นเต้านมอัน หัวนมเนี่ยครับ
ครับ
เต้านมดีครับ
ครับ
เป็นตาให้นมลูกดีแล้วเพื่อนนี่ ก็เป็นแบบว่าเผือก ที่เอามาพัฒนา
ครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานครับในเจนต่อไปครับผม
ครับ ครับแม่นครับ
ใส่กับยอดรักเข้าไป โอเคครับเซนงครับเดี๋ยวเฮาให้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวต่อไปครับ
ครับผม
มาครับผมแม่ลูกคู่ต่อมาครับ
คู่นี้ได้นำเขามาจาก โมทนาสาธุฟาร์มจากเกียรติหญิงครับนี่
โอ้นำเขามาจากเจหนิงเลย
ครับ กะนำมามาขอดอยู่นี่ครับ
แม่นี่เป็นสายใดก่อนครับ
แม่เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือก
แม่นครับ
อายุเท่าไหร่ครับนี่
ลูกที่สองครับนี่ตัวนี้ลูกที่สองขนาดจะสามปีถึงสี่ปีกว่าประมาณนี้ครับ
ครับผม อ๋อ
ลูกที่สองเป็นลูกชายครับนี่
ครับ ลูกไส้กับพ่อใดครับ
ลูกชายแสนอุทัยครับ
โอ้นี่พี่น้องพันธุกรรมแสนอุทัย
ครับลูกชายแสนอุทัยครับ
ควายหน้าคาเฟ่ มาใส่กับแม่สายแก้วฟ้า โบใหญ่โบยักษ์ให้มันลู่ไปสันตัวขันยักษ์ชนยักษ์ปานนี้ล่ะ
ครับ อายุสองเดือนนิดๆครับนี่
มันก็ได้สองเดือนมาครับ
ครับ
พูดนะ พี่น้องเอ้ย
สองเดือนกว่าๆตอนนี้มีคนมาสนใจหลายกับตัวนี้แล้วครับนี่
ครับ เพราะว่าด้วยสายเราก่อพันธุกรรม
ครับ
ถึงทางพอแล้วก็ถึงทางเมีย
ครับ
ลูกออกมาก็เลยเบิ่งเอารถพี่น้องนี่ยืนอยู่ตรงหน้าเฮานี่
แม่กับผสมแล้วล่อผ่านรอบเพื่อกันครับนี่
ครับผม ใช้
แต่แม่
ใช้ตัวอะไรไปครับ
แม่ใส่ไข่มุกขาวไปครับ
โอ้มุกไข่มุกขาว
ครับ
ขอควายบ้านนนคูนอันนั้นก็ถือว่าใจลูก ตอบโจทย์เกษตรกรอีกตัวนึงแหละครับสำหรับเจ้าไข่มุกขาว
แม่นครับ
เกิดสิออกไปส่งควายงามควายยักษ์ควายใหญ่คือกันครับ
ครับ
นี่ผลงาน แสนอุทัยควายนาคาเฟ่
ครับแม่นครับ
สองเดือน กระดูกแข้งขาเบิ้งกระโหลก โอ้ใหญ่ข้างนอกควายสองเดือน
แม่นครับใหญ่มากครับถ่ายใหญ่
กระดูกดีกล้ามเนื้อดีเนาะ
ครับเขาก็ออกได้น้อยเลยครับ
ครับผม โอ้ดอกเขานี่แม่ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เขาใหญ่ครับเขาจะออก
ควายสองเดือนนี่ดอกเขาใหญ่คัก
ที่ออกเจียนไม่แล้วครับนี่เขานี่
เป็นเขาเจนไหมเลยเนาะ
ครับ ถ่ายใหญ่ลำตัวใหญ่ครับนี่ กล้ามเนื้อดีครับ
อันนี้นี่มาคลอดอยู่นี่ป่ะครับเช่นครับ
มาขอดอยู่นี่ครับ
โอ้ ก็เลยได้ของดีเลยเนาะบัดนี้
แม่ครับ
โอ้เจ๊หนิงผสมไว้ให้
เจียนยิงผสมไว้ให้แล้วครับนี่
ครับ โอ้ก็เลยได้ มีแต่ของดีๆเด้อสายเผือกเสียนวง
ครับ
ควายเผือกอยู่นี่นี่จากตัวครับทั้งหมดนี่
ควายเผือก ประมาณสิบตัวครับอยู่นี่ มีแต่ควายเผือกล้วนๆครับมีแต่พอควายสีดำตัวเดียว
สิบตัว โอ้
ครับแม่พันธุ์นี่เป็นเผือกล้วนๆเลยครับ
ครับผม จะเน้นสายเผือกไปเลยครับสำหรับ
แม่นครับ
ฟาร์มนี่ครับผม <laughs> ผู้ใดอยากได้ควายเผือกที่เป็นอาณาจักรควายเผือกแห่งใหม่ตัวนี่
แม่นครับแม่นครับคือ
ในอนาคตนี่
เป้าหมายคือเฮ็ดควายเผือกทั้งหมดครับ
ครับผม
คือต่อไปถ้าผู้ใดอยากได้ควายเผือกให้มา เพชรศราวุธฟาร์มนี่ทีเดียวคือจบครับ
ครับผม เพราะว่าเราเห็นสายสายแม่พันธุ์แต่ละตัวกับ ถือว่าสายหลากหลายเนาะ
ครับ
ก็มาเลือกเบิ่งครับในอนาคตก็สิได้แบบว่า ควายที่หลากหลายสายพันธุ์
ครับ
หลากหลายพันธุกรรมหลากหลายพอ เอาไปเพื่อพัฒนาต่อยอดครับผม
ครับ
นี่ครับชุดแม่ลูกเด็ดๆครับผม แต่ที่มักอย่างหนึ่งคือสีครับโอ้เลี้ยงควายสีใสอองตองดีครับ
มันอยู่นี่จะเป็นขาวฝ่ายเลยครับพี่
ครับผม
เพราะว่ามันเกิดน้ำมัน้ดีอาบ
โอ
เวลาขึ้นจากน้ำมาก็อาบแชมพูทุกตัวครับ
ครับผมโอเคครับเซนงครับเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ้งชุดต่อไปครับ
ครับ
มาครับเซนงครับคู่แม่ลูกคู่ต่อมาครับผม
ครับ
เป็นไปเป็นมาจังไดครับ
ครับแม่นี่คือ ได้นำเขามาจากศิริปัญญาฟาร์มครับ ของเสี่ยบอย สูงบ่หลายครับแม่นี่สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ครับผม
กับพร้อมลูกสาว ลูกสาวเทพทองครับ ลูกสาวเทพทองพ่อเทพเทพทองเป็นควายเผือกครับ
อ๋อ
ครับ
ออกมาเป็นดำ
ครับ พ่อกับแม่เป็นเผือก แต่ว่าลูกเป็นดำครับ
ที่ได้สายปูสายยาเพิ่นบ่เนาะ
สีเป็นทั้ง ทั้งของตรงสายพอครับ
อ๋อ
พอเขานี่ แม่พอเขาเป็นควายดำครับ
ครับผม
ครับ แต่ว่าตัวนี้ มีพิเศษครับก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าควายเผือกตัวน้อยๆนี่ แต่ว่าการจ่ายลูกของเขา ลูกเขาเป็นลูกสาวแค่ สามเดือนครับนี่ มากับความใหญ่ครับ
ก็คือเสี่ยโหน่งนำเขานี่ไปเห็นผลงานก่อนบ่ครับคือจังได
บอครับคือ การนำมาทองนะครับมาคลอดอยู่นี่
ออกมาคลอดอยู่นี่
ครับ ก็เลยเป็นที่น่าพอใจว่า ควายตัวน้อยๆแต่ว่าจ่ายลูกมานี่บ่ธรรมดาครับเห็น้
โอ ก็เลยแบบว่า ได้แต่ของดีๆมาร่วมอยู่นี่เนาะบัดนี้
แม่นครับ แข้งขาเงาครับ อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวใส่กำไลสีขางครบครับนี่
ครับผม อืม กำไรครบสีขาพร้อม
ครับเบื้องสามเดือนเบื้องแม่กับลูกครับนี่
ครับผม แม่ร้อยสามห้า
นี่แหละครับ ครับ
โอ้นี่เขาเอิ้นแม่ทรงลูกของแท้เลยนี่
ครับ
กระดูกแข้งขากระโหลกกระบาลใหญ่ครับ
ครับ
หางดีซะแม่พุ่นนะ
ครับ
สู้ไม่เบิ้งหางนะพี่น้อง
หนาใหญ่ครับลูกสาวลูกสาวนะครับนี่
นี่เบิ้งกระโหลก
ครับเบิ้งแต่ลูก
ตัวเมียอีกซ้ำบ่
นะครับ
ตัวเมียบ่ครับ
ตัวเมียครับนี่
โอ้พี่น้องเลย
เบิ้งอัตลักษณ์ชัดเจนครับ
จุดแต้มอัตลักษณ์ครบหมด
ตัวเมีย ครับเกิดวันที่สิบสองสิงหาวันแม่พอดีครับนี่
โอ้
สามเดือนนิดๆนี่
ซื้อน้องอย่างครับนี่
อ๋อน้องแมรี่วันเกิดวันแม่ก็เลยว่าแมรี่
โอ้น้องแมรี่บ่
ครับโอ้สื่อภาษาอังกฤษครับเลยลืม
โอ้ซื้ออินเตอร์ตัวละเนาะเพื่อนนี่
เนี่ย
น้องแมรี่
ครับ
อายุสามเดือน
สามเดือนนิดๆนี่แหละครับนี่ เบื้องไทย
โอ้ใหญ่บักยางคักเลย
ครับ
จังสี่แม่เขาจังเอิญแม่พันธุ์ทรงลูกของแท้นี่
ครับแมนครับ
แม่ร้อยสามห้า
ครับ นี่แม่กับผสมแล้วคือกันครับนี่รอผ่านรอบคือกัน
ครับผม
อยู่นี่มีแต่ควายรอผ่านรอบครับ
อ๋อ
ขึ้นพร้อมกันเบิดหกเจ็ดตัว
ครับใส่พ่อใดไปแล้วครับนี่
ตัวนี้ใช้ เจ้ากล้องไว้ครับ
กล้องสยามบ่
กล้องสยามของเกียร์ยิงไว้ครับนี่
อ๋อ
ครับ
กล้องสยามก็ถือว่าเป็นเผือกล่างยักษ์ใจลูกดีตัวนึงคือกันครับ
ครับ มีแต่ควายเผือกพอควายเผือกครับอยู่นี่
ครับผม
ท้องนาก็ต้องใส่เพชรสารคามครับนี่
ครับ เรายังการจินตนาการที่เฮาใส่พอพันธุ์นี่เฮา เบิ่งจากอีหยังครับ
ของผมก็ไม่ได้เน้นในหลังหลายครับผมเน้นควายแม่ว่าควายแม่ของนี่ น่าจะส่งลูกดี คือเห็นผลงานเขาแล้ว
อ๋อ ครับ
ถ้าเขาจ่ายลูกดีจังไดตัวต่อไปก็บ่มีพลาดครับ
ครับผม
มันพันธุกรรมเขาส่งลูกอยู่แล้วครับ
ครับผม
เรื่องพอพันธุ์นี่บ่น่าจะมีปัญหาครับ
อืม
ใส่ตัวใดก็กระเด็นถ้าแม่เขาจ่ายลูกครับ
ก็เรียกว่าจ่ายลูกส่งไปคือพอเลยเนาะ
แม่นครับคือผสมพอได้ก็ คือพอนั่นแหละครับ
ครับผม
เพราะว่าแม่มันจ่ายอยู่แล้วแต่ละตัวอยู่นี่ครับ
โอ้เป็นแม่ส่งลูกเลย สามเดือนเด้นี่ตัวเมียอีกซ้ำการเลือกแม่ควายครับก็เบิ่งลักษณะเบิ่ง
ครับ ครับ
ผลงานการส่งลูกนี่แหละครับ
ครับ
เพื่อ แบบว่า คือบ่ต้องซื้อแพงหลายแล้วก็เฮาสิบ่เจ็บหลาย
แม่นครับ
แต่ว่าก็ต้องศึกษาแบบว่าเราก่อพันธุกรรมเพิ่นนำ
แม่นครับ
ออกมาก็ได้ ควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ได้คือกันครับผม
ครับ
นี่ครับคู่แม่ลูก โอเคครับเดี๋ยวให้พี่น้องเขาชมคู่ต่อไปครับผม
ครับ
มาครับอันนี้สาวงามสายประกวดเลย ซื้ออย่างครับนี่
ตัวนี้น้องฟ้ามณีครับ
ฟ้ามณี
อายุสิบเก้าเดือน
โอ้
เพิ่งเป็นสัตว์ครั้งแรกครับนี่
ครับผม
แต่ว่ายังไม่ให้ผสมครับ
เป็นสายอะไรครับนี่
มังกรฟ้าครับ
อ๋อ
ของเสี่ยวิทย์บ่ครับมังกรฟ้า
ควายนาคาเฟ่
ไปนาคาเฟ่ครับ
มังกรฟ้า
ครับมังกรฟ้า ตัวนี้ได้นำเขามาจากมทนาสาธุฟ้าเหมือนกันครับนี่
โอ้
เจนิงเอาไปเดินประกวดให้อยู่ ร้อยเอ็ดมาครับ
ครับผม
ไปส่งมอบกันอยู่ร้อยเอ็ดมาครับตัวนี้
อ๋อนี่คือส่งมอบอยู่ร้อยเอ็ดบ่ครับ
แมนครับ เดินได้ถ้วยรางวัลที่สองครับนี่
โอ้มีถ้วยรางวัลแล้ว
มาถึงนี่ก็เลยพักเลยครับไม่ได้เดินต่อ
โอ้ตัวนี้ก็สิสูงไปอีกหลายเลยครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยท้ายยังพุงปิดอยู่เลย
ตอนนี้ร้อยสี่สิบสามแล้วครับนี่
โอ้ร้อยสี่สิบสามป่ะครับ
แม่ครับร้อยสี่สิบสามบวกลบแล้วครับนี่อายุสิบเก้าเดือนนี่ครับนี่
ครับ โอ้สิไปอีกไกลเลยตัวนี้
ครับ
สายประกวดของเจหนิงส่งมอบให้
แม่นครับ
อันนี้ค่าตัวเท่าไหร่นี่
ค่าตัว สองแสนท่อนบาทหนึ่งครับ
สองแสนท่อนบาทหนึ่งโอ
ครับ
้ ก็ถือว่าได้ของดีจากเจหนิงมาเลย
ครับ
เดี๋ยวลองหมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับสนุกครับ
ครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งควายงามสายประกวดที่มีรางวัลการันตี
เบื้องหน้าเขาครับ
นี่ครับด้านหน้าหน้าสีคมๆเบิ่งเหลี่ยมตัวครับกระดูกแข้งขา นี่ครับผม เบิ่งท้ายเบิ่งหาง นี่ครับ เพิ่นเหลี่ยมตัวดีเนาะสีออกแบบ
เพิ่น ลำตัวเขา
ไล่หน้ากับหลังนี่มันสีเสมอกัน
ผมว่าลำตัวเขามันลึกดีครับกระดูกแข้งขาเขาใหญ่พิเศษเลยครับตัวนี้
ครับผม
กระบาลเขาใหญ่มากเลยครับนี่ หัวใหญ่กระบาลใหญ่ครับนี่
กะสิออกเทิงใหญ่เทิงงามแล้วเนาะ
แม่นครับมันลำตัวมันลึกดีใหญ่ดีครับนี่
ครับผม
พอดีมาฮอดก็เลยถ่ายก็เลยยังบ่มาก็เลยบ่ยังบ่เดินสนามต่อ
อ๋อ
ก็เลยเอามาขุนใหม่อีกอยู่ครับ
ครับผม
คิดว่าจะเอาไว้ใส่เพชรสารคามพอดีครับอีกห้าหกเดือนนี่
ครับ คือเสี่ยโหน่งนี่ไปเห็นอยู่ไสครับตัวนี้
พอดีประเด็นน้ำเจนิงครับ
อ๋อ
ก็เลย ก็เลยมักครับ
ครับผม
เจนิงได้แนะนำให้พอดีเจนิงกำลังปั่นจะเดินสนาม ก็เลยขอแบ่งเจนิงเขามา
อ๋อ
เจนิงได้ว่าจังสันกะ ให้เจเดินสนามก่อนยังไปรับเอายุพุ่นมาท่านครับ
ครับผม
เพิ่นได้เดินสนามไปก่อนยังไปส่งมอบกันยุพุ่น ก็เลยได้มาครับนี่
ก็เลยติดรางวัล
แม่ครับที่รางวัลมาครับ
โอ้
ได้ถ้วยมาที่สองอยู่ครับนี่
น้องอย่างก็ครับ
น้องฟ้ามณีครับ
ฟ้ามณี
ครับ
ทายาท มังกรฟ้า
มังกรฟ้าครับ
ควายหน้าคาเฟ่
ครับ
แล้วแม่เพื่อนสายใดก็ครับ
แม่เพิ่นนี่เพิ่นว่าเป็นลูกของแก้วฟ้าครับ
โอ
แม่เป็นสายแก้วฟ้า
้ ครับผม กัดสายดีทึ่งทั้งพ่อทั้งแม่แหละเนาะ
ครับ
นี่แหละครับพันธุกรรมดีๆสายเลือดดีๆมีรางวัลการันตี
ครับ
มีเทิงแม่ทรงลูกมีเทิงควายงามมีเทิงควายใหญ่อยู่นี่
ครับ
ก็เรียกว่า มีครบ พัฒนาไปตามจินตนาการเนาะเสนงเนาะ
ครับ ฝากติดตามครับเพชรสราวุธฟาร์ม ถ้าผู้ใดมักควายเผือกก็จังเขามาชมเอา
ครับผม
มีราคาทุกตัวแต่ว่าก็ มาชมหน้าคอกครับ
ครับผม
มันต้อง
อ๋อก็คือควายที่เฮาเอามาให้เบิ่งมือนี่คือคันพี่น้องมักน้ำก็ สามารถแบ่งปันกันได้เนาะ
แบ่งปันได้ครับแต่ว่าอยากให้มาชมที่คอกเพราะมันมีหลายตัวอยากให้มาเลือกเบิ่งเอาครับ
ครับผม มาเบิ่งตัวจริงมาจับมาบายเบิ่งก่อนเนาะ
แมนครับมาเบิ่งเอา
ส่วนเรื่องซื้อขายจังว่ากันอีกเที่ยนึง
แมนครับ
มาครับเสี่ยโหน่งครับ
ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์หนุ่มน้อยดาวรุ่งเนาะ
แมนครับผม
สายใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าหลุยครับ ชื่อว่าเทพมังกร เป็นลูกเจ้าหลุยลูกเจ้าหลุยนี่เป็นลูกของเจ้าสั้นครับ ของสิริปัญญาฟาร์มครับ
อ๋อ ครับผม
สิริปัญญาฟาร์มได้ขายให้ค่ายเป้ไปครับเจ้าหลุยนะ แต่บนนี้ว่าตอนนี้ว่าเจ้าหลุยไปอยู่อยู่อยู่ไหนแล้วครับ
ครับ
ตัวนี้ได้แบ่งปันมาจากสิริปัญญาฟาร์มจากเสี่ยบอยครับ
ครับผม
อายุสิบเดือนครับนี่
สิบเดือน
ครับ
โอ้ยืนดียืนเชิดยืนยกดีครับตัวนี้
ครับ เป็นควายน้อยตัวหนึ่งที่หนาล่อแล้วครับนี่ หนาล่อ
รูปรอเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ กำลังปั่นเพื่อที่จะเดินสนามครับตัวนี้
ครับผม เด็กปั้นตัวไม่เดี๋ยว
ครับ
ได้เจอกันในสนามประกวดแท้แล้วครับตัวนี้
แม่นครับตัวนี้เดี๋ยวได้เจอกันในสนามครับ
ออกทรงควายงามรูปรอไปเลยครับ
ฝากติดตาม ครับ
หัวก็ได้สิบเดือน
สิบเดือนครับนี่ เกิดมกราครับประมาณนี้แหละ
เสี่ยโหน่งมักตรงใดครับ
ผมมักหนาเขาล่อครับนี่
ครับผม
หนาล่อ อัตลักษณ์ชัดเจนครับตาแต้มแก้มจ้ำข้องตุงนองขาวครับเอกลักษณ์เขาชัดเจน
อืมครับ ครับผม
ครับเด่นๆที่สุดคือหนาเขาจะล่อมากเลยครับนี่ หนาทางดังคมครับ
แต่ผมมักอย่างหนึ่งคือเป็นควายที่หัวเบาครับยืนยกยืนเชิด
ครับ
ยืนสง่าครับ
ครับ
เนี่ยอนาคตสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวนี้
ครับ ก็เอามาไว้คู่กันกับเพชรสารคามมีควายผู สองตัวครับสีดำ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังทำเนื้อทำตัวอยู่
แม่นครับว่าจะไปเดิน เร็วๆนี่แหละครับงานบอระบือนี่แหละงานหนองคายนี่แหละ
ครับผม
ครับ
ก็สิได้เอาไปย่างกับพี่น้องเขาเนาะ
แม่นครับจะไปโชว์พี่น้องเบิ้งควายน้อยครับ คือสไตล์ของเพชรสราวุธคือมักควายลำตัวยาวๆครับ
อืมที่เขาเห็นควายของเสี่ยโหน่งนี่ ส่วนมากนี่สิจากความยาวก่อนเลยครับ
ครับผมมักควายยาวลำตัวยาว
ยาว ครับผม อันนี้นำเขามาโดนไปครับนี่
นำเข้ามาได้สามเดือนครับผมมีจองไว้ตอนเขาอายุหกเดือน
อ๋อ
ครับนำเข้ามา ก็ราคากับพ่อสมควรอยู่ครับนี่
ครับผม คือปกติเสี่ยโหน่งไปเลือกเบิ้งควายซื้อควายนี่มีแบบ มีคนชี้เป้าหรือว่าไปเบิ้งเองครับ
ก็มีคนชี้เป้าแน่ครับไปเบิ้งเองแน่ครับ
อ๋อ
ถ้าถึกตาถึกใจก็
ครับ
ก็จะเอาอยู่ครับ
แต่หลักๆคันมักก็จังเอาแล้วเนาะ
แม่นครับแม่นครับ มันก็มักไผมักมันครับ ของผมอาจจะบ่สูงหลายแต่อาจจะยาวอาจจะลำตัวดี หน้ารอนี่คือสไตล์ผมหน้ารอมาก่อนกับลำตัวยาวครับ
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงครับจากเสี่ยโหน่งครับที่ อ่าให้โอกาสบอย ทีซีเข้ามาเยี่ยมชม พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับในการเลี้ยงควายแล้วก็ยังพามาเบิงสุดยอดพันธุกรรมหลาย ๆ ตัวครับ ก็ฝากติดตาม อีกสักครั้งครับ ซื้อฟาร์มอย่างก่อนครับ
เพชรศราวุธฟาร์มครับ
ครับผม
ที่ตั้งอยู่บ้านโนนสะอาด ตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย มหาสารคามครับ
ติดต่อเบอร์โทรได้ก่อนครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า ห้า สาม ครับ
ครับผม เอาละครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาพ่อสมาภาควนกับศิลาพี่น้องเฮาไปเพียงซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ